สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้เวลา ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง อันตอนเช้าตื่นขึ้นมา อันมาเบิ่ง ผักที่กาไว้นะจ๊ะเนาะมื้อนี้สิมาบ่มีเวลาจักเทื่อพี่น้องมื้อ อัน สิมาเอาอัน กาเม็ดแตงทะ บักแตงกวาเนาะจ๊ะเนาะไว้ อยู่นำกระถางบักพริกที่ปลูก เพื่อความอันเพราะว่าอันบ่มีเวลาเนาะพี่น้องนั่นก็เลยสิมาเอาออกใส่อันเอาต้นแตงนี่ ออกใส่ในอันนี้เนาะจ้ะเนาะในดินเลยนะจ๊ะเนาะลงในดิน นะจ๊ะเนาะอืม มาพรวนดิน หกโมงเช้าได้พี่น้องตื่นขึ้นมาอีหยังก็ได้กระโดดมาซักผ้า ก็เลยว่าเอ้า บ่มีเวลาก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ six o'clock in the morning get the cucumber out เออ มันมีอยู่สิบสองกระถางนะจ๊ะเนาะ พริก นั่นก็เลยจะออก เกษตรพอเพียงบ่ใส่หอดหอมนะจ๊ะเนาะหอมแดง spring onion บ่ เม็ก เอ้อ บ่มีเวลาหลาย จ้ะเนาะมาเบิ่งนะจ๊ะเนาะนั่นก็จะเอาออกเด้อพี่น้อง จิ้มออกเลย จิ้ม เดี๋ยวอันนี้เสียมมามาแตบ้านเฮาเมืองไทย จิ้ม จิ้มออกจากกระถางเลยนะจ๊ะเนาะ จิ้มออกจากกระถางบักพริกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เออตายบ่เนาะนี่เนาะสิเป็นจั่งใด หมู่เจ้าว่าเนาะจ๊ะเนาะโอ้จั่งซี้ล่ะอยู่เมืองนอกแกแสกมา ผู้ใดว่า ดีจักเที่ย เฮ้ยเฮ้ย มาเมืองนอกก็ได้เฮ็ดกินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยปลูกผักปลูกหญ้าสารพัดสารเพ นะจ๊ะเนาะเอ้ย ปลูกลงพื้นเลยดินเลยเด้อจ้ะเด้อต้นมันมื้อเจ้าสิเห็นบ่ นี่นะจ๊ะเนาะนั่นสิเอาลงต้น เอาออกแต่เช้าเลยจ้ะเดี๋ยวแดดมามันสิเฉานะจ๊ะเนาะปิดไว้นะจ๊ะเนาะอืม Get the plant early โอ้ย สิจั่งใดเนาะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องปลูกแตง แตงกิ่งจ้ะเออบ่แม่นแตงกิ่งนี่แตงกวาบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ มันมีอีกอยู่นะจ๊ะอยู่ในบ้านเดี๋ยวนั้นสิได้เอามันออกมาเนาะจ๊ะเนาะ ใส่ สิคั้นอัน เพื่อมันตายเนาะจ๊ะเนาะ ใส่สามต้นเลย ดินมันยังซุ่มอยู่ ใส่อันละสามต้นเลยนะจ๊ะ เออพี่น้อง แตงจ้ะ ไทย cucumber นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เสียมันขึ้นอยู่เทิงนี่แหละนะจ๊ะเนาะ อันนี้พริก พริกนี่ก็สิ หาหมองไว้ได้พี่น้องบัดที่นี่ พริกนะจ๊ะเนาะ พริกอัน พรวนดินขึ้นเดี๋ยว นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปเอามาอีกก่อนเด้อมันอยู่ในบ้านเพราะว่าเอาหนีหนาวนะจ๊ะเนาะแป๊บ นี่นะจ๊ะเนาะเอาไป อันอีหยังก็กาเบี้ยมันไว้ในถางกระถางบักพริกแยกออกเลยหมู่เจ้า เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ย เนาะเฮ้ย เฮ็ด YouTube เดี๋ยวนี้ คลิปสั้นก็ใส่โฆษณาบ่ได้เด้พี่น้อง อั่น เขาบ่ให้ใส่เป็นจั่งซั้นบ่หมู่เจ้ามันเป็นแต่ของนั่นบุนี่ เนาะจ้ะเนาะ บ่ใส่ก็บ่ใส่ เนาะ เนาะจ้ะเนาะบ่ได้ว่าดอกเฮ้ย คลิปสั้นก็ใส่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ใส่อั่นขุมละสาม หมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ได้ปลูกกินคือกันบ่จ้ะอยู่เมืองนอก เมียฝรั่งก็จั่งซี้ตั่ว เย้ย ใส่กระถางละสามก็พอ จิ้มออกเลยเห็นบ่จ้ะคันมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมันสิเฉาเนาะจ้ะเนาะส่ำนี้มันพอดีเบาแฮงหลายแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะคนเขาเจ้าก็มาย่างหมา เด้พี่น้อง เออก็ยังว่า ปลูก ขุมละสามเลย เฮ้ยฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเดี๋ยวนั้นกลับเมืองไทย นั่นสิไปถ่ายบรรยากาศบ้านเฮามาฝากคนเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ มีหยังก็เบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันปลูกบักแตงเฮียอิหยัง ก็สิว่าอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกจ้ะปลูกได้จักขุมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขุมพอดีเนาะจ้ะเนาะ ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดเด้พี่น้อง แตงอัน แตงกวาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะอืม อันอันนี้ก็พริก พริก อันเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เป็นจังได๋หมู่เจ้าว่าได้ได้กินบ่ เฮ้ย เราจะเอาตั้ง ไว้จั่งซี้บ่ เอาไว้ในบ้านน่ะมันรกแหม ตั้งไว้จั่งซี้ ปลูกหอมใส่พร้อมเดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดทีเดียวเลย อันนี้ไว้ อย่ามันตายแหมพี่น้อง เพราะว่าย้านว่าอัน หิมะลงอีกคงสิบ่ลงก็ล่ะหวังว่า เนาะจ้ะเนาะ ปลูกผัก อันนั้นกำลังเกิดเนาะจ้ะเนาะถั่วเดี๋ยวน่าใจเบิ่ง กะหล่ำเนาะจ้ะเนาะโอ้ยแตงขนาดกาไว้หั่นก็ยังบ่เกิดนะพี่น้องเด้อเด้อ เนาะจ้ะเนาะเบิ่ง ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องกะหล่ำว่าสิเอาไปปลูกอยู่สวนนะจ้ะเนาะ กะหล่ำ นี่ก็พี่อีตูกำลังเกิดนะจ้ะเนาะ อันนั้นกระชายอันนั้นชาย เซเลรีนะจ๊ะเนาะก็มี หอมผักชีใบกะเพรา อันนี้แตงเห็นบ่กล้าพร้อมกันอันนี้กล้าอยู่ในอันนั้นยังเกิดก่อนอันนี้กล้าอยู่ในนี่บ่ได้เกิดอยู่พี่น้อง แตงนี่แตงกวานี่อันนี้อยู่ในหันอันนี้บ่เกิดซ้ำข้าวโพดข้าวโพดข้าว ข้าวโพดข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ ถั่วถั่วคือบ่เกิดตัวนี้ นะจ๊ะเนาะจังซี่แล้ว ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบักอื้อบักอื้ออันใดอันหนึ่งเหลืออยู่นั่นน้ำมันนั่น บักอื้อบ่เกิดท่านได้เกิด ข้าวโพดข้าวเหนียวจากบ้านเฮามันสิเกิดบ่ ใส่แม่มันบักหลายเลยถุงหนึ่ง <laughs> ในเฮียสายเฮียไส้เดี๋ยวนั้นไปเอาน้ำมาหดนะจ๊ะเนาะ จ้ะฝากเป็นกำลังใจให้กันได้พี่น้องเอ้ยจะเหม็นสมุเจ้านี่แหละจ้ะกรีนเฮาบ่ได้ทำความสะอาดจ้ะ สกปรก นะจ๊ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า